หลาย ๆ บริษัทนะครับกำลังหารถสำหรับผู้บริหารคันใหม่อยู่ใช่ไหมครับฟูจิก็มีรถมาแนะนำหนึ่งคันครับเป็นรถที่น่าสนใจมาก ๆ เหมาะแก่การเปลี่ยนมาเป็นรุ่นนี้จริง ๆ ครับ นั่งสบายใหญ่หรูหรา แล้วก็สะดวกสบายราคาดีมาก ๆ ครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าฟูจิจะเอารถรุ่นอะไรมาให้ทุกคนดูกันแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าน่าเปลี่ยนจริงไหมเดี๋ยวไปดูกันครับ และนี่ก็คือ Toyota นั่นเองครับ เป็นรุ่น Alphard เป็นรถตู้นั่นเองครับ ก็เป็นรถที่นิยมมาก ๆ นะครับสำหรับบริษัท เกือบทุกบริษัทเลยในประเทศไทยนะครับ ข้อดีของมันที่ทำให้มันนิยมมาก ๆ นะครับ ก็เพราะว่ามันเป็นรถตู้ที่นั่งสบายราคาไม่แรงมาก แล้วก็ ดูดีหรูหรามาก ๆ เลยครับ ตอนนี้เนี่ยจะบอกว่ารถคันนี้หายากมาก ๆ นะครับ เพราะว่าถ้าสั่งซื้อที่ Toyota ประเทศไทยแล้วเนี่ยจะต้องรอคิวนานมาก ๆ นะครับ แต่ว่าที่รถนำเข้าของเรานะครับ B Autohaus เรามีรถพร้อมรับได้เลยหลายคันนะครับ คันนี้ก็เป็นสีดำนะครับ เรามีสีขาวสีดำ ออปชันจะแตกต่างกันไปนะครับ จะมีทั้งเครื่องยนต์เบนซินล้วน มีเบนซินผสมไฮบริดนะครับ แล้วก็รุ่นพิเศษรุ่นใหญ่ไปอีกนะครับ ก็คือ Executive Lounge อันนั้นก็คือจะเป็นเบาะแบบใหญ่พิเศษที่เป็นออปชันครบนะครับ มีจอ มีตัวรีโมท มีแท็บเล็ตนะครับ แล้วมีโต๊ะเอาไว้แบบวางของนะครับ ส่วนคันนี้เนี่ยเป็นตัวปกตินะครับเบนซินล้วน ซึ่งจะเห็นว่ากันชนนะครับ มีติดกันชนเพิ่มแถวๆนี้นะครับ ก็ให้ความพิเศษมากๆ ซึ่งกันชนนี้เนี่ยมันจะเรียกว่า Modellista นั่นเองครับ นี่ Modellista เนี่ย อันนี้จะเป็นอาจจะเคยได้ยินกันมาบ้างแล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นชุดแต่งที่ติดมากับรถเลยจากที่ประเทศญี่ปุ่นนั่นเองครับ ความสวยงามของมันนะครับ Alphard ตัวนี้เนี่ยก็ได้grille หน้าใหม่นะครับ มีตัวโครเมียมนะครับ เป็นแนวนอนก็ให้ความรู้สึกสวยงาม รู้สึกว่ารถดูใหญ่ขึ้นนะครับ ไฟ นี่ครับตรงนี้สวยงามมาก แล้วก็ตรงนี้เป็นไฟเลี้ยวนะครับ เป็น sequential แล้วก็ตัวไฟตัดหมอกข้างล่างนะครับ ดูล้อครับ ล้อก็เป็นสีเงินเงินเทาๆนะครับ เป็นแบบ gloss เล็กน้อยสวยงามมากๆนะครับ ก็ความรู้สึก ที่สวยหรูหรามากขึ้นนะครับ มาดูด้านหลังกันดีกว่านะครับ ว่ามีอะไร น่าตื่นเต้นบ้าง ด้านหลังของรถนะครับ ก็มีตัวหนังสือเขียนว่า Alphard ให้เราดูเลยนั่นเองครับ ไฟท้ายนะครับก็เป็นแบบ sequential เช่นเดียวกันนะครับ กันชนหลัง จาก Modellista นะครับ นี่สเกิร์ต เป็น feel ประมาณนี้นะครับ ท่อเป็นแบบเหลี่ยมๆ ก็ผมว่าสวยมาก สวยงามมากๆ ชอบนะครับ นี่ดูสปอยเลอร์ด้านหลัง นะครับ นะครับ side view กับ rear view จะเป็นอย่างนี้นะครับ ที่สำคัญเรามาดูเบาะหน้ากันดีกว่าครับ Alphard เนี่ยเป็นรถญี่ปุ่นใช่ไหมครับ แต่ว่า ดูภายในครับ การตัดเย็บและการเลือกใช้หนัง interior เนี่ยมี trim สีออกแบบ ทองทองเข้มๆ ทองแดงทองแดงเหลือบๆน้ำตาลนะครับ ผมรู้สึกว่า โอ้โห หรูมากขึ้นเยอะมากๆนะครับ ภายใน จะบอกว่าให้ความรู้สึก solid มากๆนะครับ ไม่งานประกอบเนี่ยถือว่าแน่นมากๆ แบบจับเขย่านี่รู้สึกว่า ถือว่าแน่นขึ้นเยอะนะครับ ตัวเกียร์นะครับ ตัวเกียร์เป็นแบบนี้นะครับ เกียร์ออโต้นะ ข้างบนนะครับ จะมีซันรูฟด้านหลังนะครับ แบบเป็นสองฝั่งซ้ายขวาอย่างนี้นะครับ ก็ให้เป็นความรู้สึกอีก feeling หนึ่งนั่นเองนะครับ อุปกรณ์การขับขี่นะครับ ผมว่าขับง่ายนี่มีลายไม้ตรงนี้ สวยงามมากครับ ให้ความหรูขึ้นมากจริงๆ ถ้า ผู้บริหารนะครับ อยากรู้ว่าซื้อคันนี้แล้วจะนั่งสบายแค่ไหนมาดูที่นั่งด้านหลังกันครับ นี่ที่นั่งด้านหลังเนี่ยให้ความรู้สึกหรูหรามากยิ่งขึ้นนะครับ มีที่พักเท้านะครับ แล้วก็ที่พิงนะครับ เบาะหมอนแบบมิกกี้เมาส์ซึ่งมันขนาดใหญ่ขึ้นกว่าเดิมกว่าตัวที่แล้วนะครับ ส่วนการขับขี่เอ้ยการนั่งนะครับ ก็จะมีตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็มีเบาะร้อนเบาะเย็นนะครับ แล้วก็ปรับ นี่ครับที่วางขานะครับ แล้วก็พนักพิงเอนได้นะ ส่วนจะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเนี่ย อันนี้จะยังเป็น manual อยู่นะครับ ก็ปกติเราไม่ค่อยได้ขยับมากอยู่แล้วก็ใช้มือเลื่อนทีเดียวแล้วก็ไม่ต้องขยับอีกเลยนะครับ มีม่านไฟฟ้านะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวานะ นี่ แล้วก็เอาผ่านนะครับจะมี option แตกต่างกันไปนะครับ มีกาบบันไดไม่มีกาบบันได Heads Up Display มันเป็น detail เล็กๆน้อยๆเดี๋ยวถ้าชอบก็มาดูอีกทีครับ แต่ที่สำคัญเบาะนั่งสบายขึ้นแน่นอนนะครับ ส่วนถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับ เราจะติดจอAndroid ใหม่ให้ตรงนี้นะครับ ก็ไว้ดู YouTube ดูฟังเพลงอะไรเรื่อยเปื่อยนะครับ ด้านหลัง ก็นั่งสบายเช่นเคยนะครับ ชิวๆจะพับเบาะก็ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูหน้าจออีกนิดนึง กด Start มาอยู่ตรงนี้นะครับ Feeling ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ จอก็ต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้เลยนะครับ สวยงามมากๆ รถ Alphard นะครับ ก็ Feeling จะประมาณนี้ถ้า นะครับบริษัทไหนหรือพี่ๆท่านไหนนะครับกำลัง อยากจะเปลี่ยนรถตู้สำหรับครอบครัวสำหรับบริษัทออฟฟิศนะครับ ก็สามารถมา ติดต่อฟูจิได้เลยโทรเข้ามานะครับ หรือแอดไลน์มาได้เลย ก็ หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ ราคาของ Alphard นะครับ ก็จะอยู่ช่วง 4 ล้านกลางไปจนถึง 6 ล้านเลยนะครับ ขึ้นอยู่กับออปชันคร่าวๆนะครับ แต่ถ้าโทรมาหาฟูจินะครับ เดี๋ยวฟูจิ ดูแลให้เต็มที่นะครับ เงื่อนไขดีดูแลดี นะครับ รับรถไปแล้วก็เหมือนเป็นครอบครัวกันแล้วครับ ก็จะดูแลตลอดไปนะครับ ก็จะให้คำแนะนำเรื่อยๆ หวังว่าจะชอบคลิปนี้นะครับสำหรับใครที่กำลัง มองหารถตู้สำหรับบริษัทผู้บริหารหรือว่ารถตู้สำหรับครอบครัวไปเที่ยวต่างจังหวัด นะครับ ก็ติดต่อฟูจิได้เลย หรือจะเทรดรถคันเก่า ก็บอกนะครับ นี่คือกุญแจเอาค่ะ สวยมากๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ มาซื้อกันเยอะๆนะครับ